Disclaim ไว้นิดนึงว่าเรื่องราวของผมอาจจะไม่ได้ตรงกับของใครหรืออะไร เพราะว่ามันมีหลายเวอร์ชันจริงๆ แล้วก็บางอันอาจจะเป็นพี่ บางอันอาจจะเป็นน้อง บางอันอาจจะไม่มีอันนี้ บางอันอาจจะมีอันนู้นอะไรอย่างงี้นะครับ พี่ครับพี่ครับ เทพ 12 ตัวไททันขนาดนี้ผมจำไม่ได้หรอก โอเค ไม่เป็นไร ออกสอบจริงๆเนี่ยมี 2 คนนะฮะ มี 2 คน <laughs> จำ2คนนี้ไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าเรื่องมันมีอยู่ว่า พอไกอาแล้ว Uranus เขารักกันอย่างคลั่งไคล้และมีเหล่าไททันด้วยกันมากมายถึง 12 ตน เขายังไม่พอนะ <laughs> เซต2นะครับ เซต2ของ ไกอารอบนี้ไม่ถึง 12 คน รอบนี้เป็นแฝด3นะครับ เป็นแฝด3แต่ว่าวงเล็บ1รอบนี้เขาลูกออกมาไม่ได้สูงยาวเข่าดีเหมือนรอบก่อนๆ รอบนี้รู้สึกว่าไม่รู้ว่าตั้งจิตแรงไปหน่อยหรือเปล่า ลูกในรอบนี้ก็เลยเป็นคนที่ตัวสูง แต่ว่ามี100แขน แล้วก็มี50หัว คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะอ่านออกเสียงยังไง แต่ว่าเขามีชื่อเรียกกันว่าเฮคาทอนเชเรสเหรอ ทีนี้ Uranus ตกใจ ท้องฟ้าตกใจ ฟ้าผ่าเลย ฟ้าผ่าเปี้ยงๆเลย แบบเฮ้ย แม่จ๊ะ แม่ออกลูกเป็นอะไรออกมาเนี่ย ไม่เหมือนที่พ่อคุ้นเคยเลย แปลกๆ รู้สึกกลัวนะครับ ซึ่ง เหล่าพี่ร้อยแขนคนเนี้ยเขามีพละกำลังเยอะมากนะต้องเรียกว่าเขามีพละกำลังแบบเยอะกว่าเหล่าไททันด้วยซ้ำนะครับ เยอะมากๆ แต่ว่าหน้าตาเขาดูน่ากลัวไปหน่อย Uranus เขาเลยแบบเขาเอาไปลงถังแต่ทารอสนะครับ พ่อค้างหนู แล้วทีนี้เสียฟอร์มเขาเลย ไม่ได้แล้วแม่ อยากทำทีมฟุตบอลจริงๆ ขอใหม่ได้ไหมขอใหม่ ก็เลยไปแบบว่าอ้อนกับแม่ไกอาก็เลยมีเซต3ออกมานะครับเซต3แต่ทีนี้รู้สึกว่าถ้าเรามุ่งมั่นอะไรเกินไป มันอาจจะเกิน limit นะครับ รอบนี้ Uranus ก็เลยแบบค่อนข้างจินตนาการไม่ทำเหมือนเดิมแล้ว คิดว่าแบบเฮ้ยเอามนุษย์แบบปกติชนจะได้แบบว่าเหล่าไททันทีมที่2รูปร่างออกมารอบนี้สูงยังสูงอยู่สูงยาวยาวไหมยาวอยู่ ก็มีขาไหมก็ยังมีมีขาอยู่เฮ้ยหรือว่ารอบนี้จะได้ผล เอ๊ะทำไมมีตาเดียว ใช่ครับทุกคน รอบนี้ ไกอาและ Uranus คลอดออกมาเป็น ไซคลอปเขียนยังไงอะ แล้วทีนี้ไม่ได้มีคนเดียวนะมี3คนเหมือนกัน Uranus เริ่มคิดหนัก ก็ดูทำทีมฟุตบอลได้อยู่หรอกแต่แบบไปออกงานกับพ่อแล้วมีตาเดียวมันลอกแรกไงมันแปลกๆอ่ะเอางี้เดี๋ยวพ่อทำทีมฟุตบอลให้ใหม่เดี๋ยวทำทีมฟุตบอลให้ใหม่แต่ว่า ไปอยู่ข้างล่างนะ ไปทำทีมฟุตบอลข้างล่างนะลูก จับลูกโยนลงทาทารัสอีกแล้วก็เลยแบบโอ้ยแม่เพียแม่แก ช้ำใจเริ่มไม่ไหวกับตาพ่อแล้วเริ่มหมดรักแม่เลยแบบคิดแผนการนะครับมาคุยกับลูกๆนะฮะลูกๆลูกๆน้องๆของพวกลูกอ่ะ เขาโดนพ่อจับไปขังไว้แม่ไม่ไหวกับพ่อแล้ว ทำอะไรก็แบบเอาแต่ใจใครช่วยแม่หน่อยได้ไหมช่วยฆ่าพ่อให้หน่อยได้ไหม ทุกคนก็บอกเลยเหรอแม่เอางั้นเลยเหรอโอ้พ่อเขาน่ากลัวนะแม่เขาแบบท้องฟ้าเลยอ่ะหนูจะไปสู้กับเขายังไงไกอาก็เลยบอกลูกๆนะครับไม่ต้องกลัว แม่มีของวิเศษ แม่มีเคียวอะดาเมนเทียมตัดได้ทุกอย่างในโลกเอาอันเนี้ยสู้พ่อได้แน่นอนจริงๆไม่ได้ชื่ออะดาเมนเทียมนะครับแต่ว่า <laughs> ชื่อมันทำนองเนี้ยพวกพี่ๆก็แบบ เอาไงดีเด้อไม่มีใครกล้าเลยเขายังกลัวๆกันอยู่แต่ว่าจะมีอยู่ชายคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเคียวอย่างนั้นเหรอครับแม่ผมว่าผมทำได้นะครับแม่พอดีว่าผมทำสวนบ่อยผม มีวิชาเชี่ยวชาญ Grim Harvester มาอย่างโชคโชนนะฮะไททันโคนอฟนะครับยกมือขออาสาแต่ทีนี้เขาไม่ได้ไปคนเดียวมีความรัดกุมกันนิดนึงถ้ามีคนช่วยมันจะดียิ่งขึ้นน้องโคนอฟนะฮะก็เลยแบบว่าให้ช่วยผมเดี๋ยวผมให้ช่วยครองอาณาจักรแม่บอกว่าถ้าใครฆ่าพ่อได้เดี๋ยวให้ครองอาณาจักรเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวผมแบ่งที่ให้ เดี๋ยวผมแบ่งที่ให้พี่ถ้าคุณมองจอดีๆคุณจะรู้ว่าผมโยนโพยมาให้คุณ ตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> นะครับพี่ชายสุดรัก4คนทิศทั้ง4นั่นเองยอมอาสามาตอนแรกไม่ได้เป็นไททันทิศนู้นทิศนี้หรอกยังไม่เป็นแต่ผมไม่ได้จดมาว่าคืออะไร <laughs> ลืมทีนี้ก็เลยสู้รบกันเข้าไปโอเคไฟพ่อหนึ่งก็จะแบ่งเป็นระหว่างฝั่งแดงและฝั่งน้ำเงินนะครับผมเอาเหล่าไททันเป็นสีแดงแล้วกันโคนอสนะครับพร้อมเคียวของเขาย่าและฝั่งน้ำเงินพ่อเมฆขี่เมฆ พ่อแผ่นฟ้าพ่อแผ่นฟ้าของเราต้องมีความเกมขามด้วยเพราะอยู่มานานละเจ้านะ ก็เดินมาหาพ่อเลยอย่างนั้นเหรอระหว่างที่โคนอสประจันหน้ากับพ่ออยู่นะครับก็จะมีพี่ๆนะฮะพี่ๆไปคอยกันทิศให้ไปคอยต่อสู้กับเหล่าสมุนให้เราปิดล้อมพื้นที่ไว้แล้วตีกับพ่อได้เลยเต็มที่นะครับมันก็เลยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยแบบว่าอีเออีเอกันอยู่ข้างในคิดว่าผมกลัวเหรอเฮ้ยเขาชวบฟันบน ชัว โคนอสเอ้ย Uranus หลบได้ speed ของเจ้าน่ะยังช้าเกินไปยังไงล่ะเองนั่นเหรอพ่อเดี๋ยวรอบหน้าโดน special ของผมแน่ ลูก เฮอริเคน ฮึบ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 เนื่องจากว่า วิชานี้เป็นวิชาที่สืบทอดมาจากวิชาสายเลือดนะครับ มีหรือ ที่ Uranus จะหลบไม่ได้ ก็เลยใช้สะพานโค้ง The Matrix หลบไปนั่นเองนะครับแต่ว่าทันใดนั่นเองนะครับระหว่างที่เขาสไลด์ฟาดขึ้นไปทางนี้นั่นเองนะครับเขาก็ รู้อยู่แล้วแหละว่าพ่อเขาจะหลบได้นะฮะเขาก็เลย เล็งอีกที่หนึ่งไว้นะครับเขาทำตัวให้เด่นแต่ว่าจริงๆแล้วมือเขาเล็งอีกที่หนึ่งไว้นั่นก็คือวันนั้นนะครับพอดีว่า Uranus พกไส้กรอกมาด้วยโครนอสเลยตัดกำลังตัดไส้กรอกของพ่อของเขานั่นเองนะฮะชัวชวับ ไปนั่นเองหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่กิมแค่ตัดไส้กรอกมันก็แค่ไม่ได้กินไม่ได้อิ่มหรือเปล่ามันจะเป็นอะไรถ้าอาจจะนึกภาพไม่ออกเขาท่าไหน เขาท่านี้ <laughs> ชายอกสามศอกใครจะไปทนไหวการต่อสู้ครั้งนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะถ้าพวกเธอไม่รู้แล้วก็ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่าอะไรเพราะว่า หลังจากที่ตัดไส้กรอกของ Uranus ออกไปแล้วนั่นเองภาพมันจะแย่หน่อยนะ <laughs> มัสตาร์ดที่เทลงบนไส้กรอกอ่ะมัสตาร์ดที่เทบนไส้กรอกใช่มันคือมัสตาร์ดจริงๆเหรอพี่กิมไม่ได้เรียกใช่ไหมเอาเป็นว่ามันสีทองแล้วกันมันสีทอง มันก็กระเซ็นไปทั่วทั้งโลกเลยเธอรู้ใช่ไหมว่าไททันอ่ะไททันคือว่าตีกันน่ะมันเหมือนอุลตร้าแมนต่อยกันน่ะเข้าใจไหม แล้ว พอแบบมัสตาร์ดมันกระฉูดอ่ะมันก็แบบว่าทั้งโลกอ่ะมันแบบว่า กระเด็นทั้งโลกอ่ะลงไปแบบว่าทั่วพื้นน้ำภูเขา ต่างๆใบหญ้ามัสตาร์ดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เกิดจากสิ่งที่เรียกว่าที่ให้กำเนิด <laughs> เหล่ามัสตาร์ดเหล่านั้นนะครับก็เป็นแหล่งพลังงานชั้นดีทำให้มีเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆเกิดขึ้นทั่วโลกมากมายไม่ว่าจะน้ำเต้าปูปลาหรือว่าเต่าทองเสือสิงโตแรดก็เกิดขึ้นมาจาก มัสตาร์ดของ Uranus นั่นเอง ไอ้ลูกมันรักดี มาตัดไส้กรอกของพ่อได้ยังไงพ่อจะขอสาปแช่งให้แก โดนลูกของแก ฆ่าตายบ้างละกันไอ้โคโน แล้วพ่อก็หายไปนะครับตอนที่ Uranus เขาจะหายไปนะครับเขาก็สาปแช่งลูกของตัวเองไว้ แต่ว่าโคโนสหมั่นไส้ที่พ่อสาปแช่งตัวเองไว้ปาไส้กรอกของพ่อลงทะเลการปาไส้กรอกลงทะเลนั้นทำให้มี แม่นาง แห่งน้ำ เกิดขึ้นมาและถามว่าขวานเงินกับขวานทองอันไหนคือของเจ้าอย่างนั้นเหรอไม่ใช่ นะครับแต่ว่าใกล้เคียง <laughs> แต่ว่ามีเทพีเกิดขึ้นจริงๆมีเทพีเกิดขึ้นจริงๆจากไส้กรอกของท่านพ่อเกิดเป็น เทพเทพีที่สวยที่สุดในโลกนั่นก็คือเกิดขึ้นเป็นอโฟไดขึ้นมานะครับทุกคนก็เป็นไทยจาก Uranus นะครับท่านพี่เทพโคนอสนะฮะ ท่านน้องเรียกว่าน้องสิ น้องโคนอสก็ไปรายงานแม่ นะฮะรายงานแม่แม่หนูทำได้แล้วหนูทำได้แล้วเก่งไหมแม่ก็เลยบอกอุ้ยจริงเหรอลูกเก่งจังเลยทีนี้แม่ก็นอนตาหลับละก็เลยให้เทพีต่างๆหมายถึงว่าให้ทรัพย์สินตามสัญญาที่บอกไว้ว่าจะให้ของอาณาจักรนะครับก็ให้อำนาจให้พื้นโลกที่แบบว่าพื้นที่บนโลกให้โคนอสเป็นคนปกครองโคนอสก็รู้สึกว่าเราเคยสัญญากับพี่ๆไว้ด้วยให้พี่ๆเขา คุ้มครองหมายถึงว่าปกปักทิศต่างๆก็จะมีแบบก็นะครับ คนนี้ได้ทอง ทิศต่างๆก็คือทิศตะวันออกนะครับให้ไฮเปอเรียนเขาเป็นคนครองไป ไฮแอร์พิทัสนะครับครองทิศตะวันตกนะครับโคออสน่าจะไคออสหรือเปล่านะไคออสทิศเหนือแล้วก็ไคอัสทิศใต้นะครับผม ก็ให้ปกปักกันไปแล้วทีนี้ยังไม่พอยังความดียังไม่พอเดี๋ยวพ่อหายลบก่อนท้องฟ้ามันยังอยู่นะทุกคนแต่ว่าคนที่กำจัดไปคือเทพที่ปกครองท้องฟ้าใจดีเฮ้ยได้ข่าวว่าน้องๆน้องๆโดนขังไว้ไปปล่อยน้องๆออกมาไปปล่อยน้องๆออกมาน้องๆก็ดีใจเย้พี่ปล่อยหนูแล้วเย้ ทีนี้มีอีกเรื่องราวหนึ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่า ถึงเหล่าไซคอปนะฮะกับเหล่าพี่ร้อยแขนเขาจะโดนขังไว้แต่จริงๆแล้วเขามีทักษะต่างๆมากมายอย่างเช่นจริงๆแล้วไซคอปอ่ะเป็นคนที่มีวิชางานช่างได้ดีมากๆเลยนะครับก็เลยสร้างนู่นสร้างนี่สร้างอาณาจักรให้ส่วนพี่ร้อยแขนคนเนี้ยเขา นอกจากมีแรงเยอะนะฮะเขาก็ยังมีศิลปะการสร้างแบบพวกบ้านช่องอะไรเงี้ยสร้างเก่งเขาก็เลยแบบสร้างบ้านเมืองให้แบบว่าโอ้ยมีอยู่กินกินดีอาณาจักรรุ่งเรืองนะครับตอบแทนที่โคนอสช่วยไว้แม่ไกอาเห็นแล้วอุ้ยลูกเป็นคนดีน่ารักจังเลย เขาก็เลยแบบอุ้ยแม่ภูมิใจละทีอย่างเงี้ย แม่สบายใจแล้วไหนๆตีพ่อได้ละ ก็เลยกลับไปที่พื้นปฐพีไปนอนหลับจำศีลไว้แล้วก็กลายเป็นพื้นแผ่นดินให้กับพวกเรานั่นเองนะครับ